สวัสดีค่ะ เด็กๆชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้คุณครูจะพานักเรียนอ่านคำพื้นฐานชุดที่สิบสี่นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย คำพื้นฐาน ชุดที่สิบสี่นะ บัญชีคำพื้นฐานชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าชุดที่สิบสี่นะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ สำหรับคำพื้นฐานชุดที่สิบสี่มีทั้งหมดยี่สิบคำนะคะ นักเรียนอ่านตามครูนะคะ ซัง ซัง ซาก ซาก ซี่โครง ซี่โครง เซน เซน ไซ ไซ ชาน ชาน ยาน ยาน เดโช เดโช ตะเลิด ตะเลิด เถลิง เถลิง เถาวัลย์ เถาวัลย์ เทพไทย เทพไทย เทพนิยาย เทพนิยาย เทพบุตร เทพบุตร เทพารักษ์ เทพารักษ์ เทวดา เทวดา ขออภัยนะคะ เทวดา เทวดา เนตร เนตร เนรมิต เนรมิต เนา เนา เนิบช้า เนิบช้า อ่า ทีนี้ทำไมวันนี้คุณครูไม่อธิบายความหมายของคำให้ เนื่องจากว่าแบบฝึกหัดในวันนี้นะคะ นอกจากนักเรียนจะฝึกอ่านแล้ว นักเรียนยังจะต้องหาความหมายของคำทั้งหมด ยี่สิบ คำด้วยนะคะ ทำแบบฝึกหัดหาความหมายของคำทั้งหมด ยี่สิบ คำลงในสมุดนะคะ ชั่วโมงนี้เอาไว้แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ